อ่ะตอนนี้ทำอะไรกัน
หรือแมงเม่า
หมูวะ พวกแมงเม่า อันนี้เป็นการถ่ายกลางคืนนะครับน้องๆก็ ทดสอบกล้องไปด้วยนะครับ ว่าคุณภาพจะได้ขนาดไหนนะครับ แสงน้อยมากๆนะครับ ก็คือมีไฟหลอดเดียวเอง แล้วก็ <coughs> มีหม้อแบตจากหมูไว้สักหนึ่งดวงนอกนั้นไม่มีละไป ใส่รองเท้าด้วยนะลูก ฝนตกใหม่นะครับ เพื่อนๆนี่เห็นไหม แมงเม่ามันก็จะออกยิหวาระวังมันเข้าหูนะลูก แมงเม่าแมงไม้นี่นะพอหัวเหรอ ล้อมจอดรอด เดี๋ยว สองทุ่มครึ่งลูกต้องรับแล้วนะหมดเวลา อยากไปไหนอยากกินอย่างปอกับป้าไปแล้วอยากไปตรงปอกับป้าไปแล้ว สองทุ่มครึ่งต้องรับเลยนะครับหมูไว้
ก็ไม่โดนนี่เจ้าละกอ
มันคือแมงเม่า
แม่บอกเจ้าละกอแม่
มันกัดได้อยู่ระวังมันคบมือนะแมงเม่ามันก็มีเขี้ยวนะลูกมันก็ยังมีเขี้ยวในที่กรุงนี่แหละ ระวัง ระวังมันเข้าหูที่สำคัญก็คือ มันจะควัดหูทะลุเลยอะ
มันจะใจเขี้ยวครบเลย
โอ้ยนั่นหันก็ เต้าเลยน่ะ
อันนี้ แหละ
แล้วก็หมูไหว้ลูกไปขึ้นนี่ยังบนมั้งน่ะ
ก็ไม่มา
ส่องนอกทางมีกับแมงเม่า
โอเคเดี๋ยวหารองเท้าก่อน
โอ้นี่ตีบ่มีแสงเลยนะครับนี่ ที่ไม่มีแสงเลย
What are these? Mommy.
นี่ก็
เขาฟัง
มาเพ่มาเพ่ปี มาเพ่มาส่องหน้าบ้านให้เห็นหน้าบ้านเอาไว้นะ นี่มืดมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก่อน นี่ก็ ใช่ปะ มีไหม ไว้ นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาดูนี่ดิมีไหม
มาส่องนี่
ถึงฮะ
ลองตรงนี้
มีก็
มีอะไร นี่จะอยู่หลาปุ่น โอ้โอ้เต็มเลยโอ้โอ้ โอ้ย มาดูไฟสีส้มมันเลย
เออ
มีแมงเม่าเต็มเลยโอ้โอ้ปาดโอ้โอ้ โอ้ โอ้
ไปดูเหรอ
โอ้
ไปดูแมงเม่าเหรอ โอ้แมว แมว แมวคบแมงเม่าอยู่หน้าบ้านนะ
แล้วกินแมงเม่า
เออ คางคกน้อย
ไหน
ไว้เนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ยห้ามไปจับนะมันมียางนะคางคกนี่อันตรายนะถึงแม่มันจะตัวน้อยนะลูก ไปเลย ไว้ ไปยะมันนะ โอ้แมงเม่าแมงเม่าต่อรถไฟกันลูก เนี่ย อันไหน แมงเม่าต่อรถไฟคุณไหน
โอ้ต่อใส่หัวไป
หมดละ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเขาใจเข้าบ้านเขาใจเข้าบ้านหมา จะมาครบเหรอ ใจรถเข้าบ้านเลย เขาใจเข้าบ้าน หมาจะครบแล้ว
โอ้โอ้
เข้าบ้านเข้าบ้านพอแล้ว
เสียงแดงคืออะไร
ไฟท้ายรถไว้เข้าบ้านรถมา
ไว้
ไปหมดเวลา นอน